สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจ้าพี่น้องจ้ะพอกันตอน จักโมงล่ะ
Jeg må på og spille.
สี่โมงกว่าจ้ะ
Bli med.
ตีเลิกงานมานะคะเมื่อกี้เนาะไปไงไปหับจ้ะมื้อนี้เฮ็ดงาน เอ่อหกชั่วโมงครึ่งจ้ะ
Nei, bare ni.
อันไปไงไปเอาอันนี้ แพ็กเกจให้นะคะตีสั่งของมากินเนาะเป็นของกิน ทำแม่นได้ค่ะแต่บ่รู้ว่าเป็นอิหยังเนาะ ตีสั่งมาจากกันเดี๋ยวเขาสิบอกเพจเนาะจ้ะเนาะ คนอยู่นอร์เวย์นี่ล่ะจ้ะเพิ่นเฮ็ดขายเนาะจ้ะ ตีคิดว่ามัน มันอ่าของที่ตีสั่งมาได้นี่จ้ะ โอ้ยเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย อาทิตย์นี้ก็เฮ็ดงานสามมื้อจ้ะ มาดูกันเนาะ พยายามบ่อยากป่วยค่ะเพราะว่าถ้าเราป่วยแล้วเราสิไปเฮ็ดงานบ่ได้ แทนแทนแทนได้อิหยังมากินน้อ นี่โอ้เพิ่นห่อเพิ่นกันกระแทกมาให้อย่างดีค่ะ <laughs> เอาไปเอาไปเล่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดกันกระแทกมาให้อย่างดี เอาไปเอาบ็อกซ์ให้น้องเหมียว ถ้าบ็อกซ์ให้คุณตา มาดูซิ พอดีละจ้ะเดี๋ยววัน เสาร์สิได้ไปแบ่งสู่ผีเพิ่นกินเนาะ เออ โอ้ ปลานิลลาจ้ะนี่ ปลานิลลา มันแล้วถอยมาพร้อมกินแล้วบ่จ้ะนี่ นี่ค่ะแล้วมื้ออื่นจะไป เนาะไปสู่ผีเพิ่นกินเนาะ แล้วก็มี นี่ อยากกินจ้ะ ที่มากินปลาดุกอยู่แล้วเนาะมันที่นี่เพิ่นขายปลาดุกแดดเดียวเนาะค่ะ ปลาดุกปลาดุกแดดเดียวเนาะ อันนี้กิโลนึงจ้ะ สองร้อยยี่สิบโคนฟิช ปลาดุก ทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ แต่แซ่บจ้ะ แต่อันนี้เพิ่นทอดมาแล้วนะคะสิคิดว่า ปลานิลลาเนาะเหมือนปลาปลาร้าเฮานะคะ บ่เคยกินได้เทื่อดอกว่าแต่ว่าซื้อซิมมันซื้อมาลองซิมเบิ่งจ้ะ แล้วถึงจะบอกนะว่าสั่งมาจากเพจอีหยังจ้ะ แล้วก็นี่ เราแบ่งไปให้ป้า ป้าก้อยแล้วกินนำจ้ะ เอ่ออันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าโคนจะตีไปสองร้อยเนาะ อันนี้ปลาร้าค่ะ ตีไปสั่งเพิ่นว่าเป็นเป็นสุกหรือเป็นดิบเด้อค่ะเพิ่นเอาหยังมา แบบสุกหรือแบบดิบมาให้เนาะนี่จ้ะแบบดิบก็กินเนาะ มากินค่ะกินกับข้าวเหนียวก่อนไปเฮ็ดงาน <laughs> ทอดข้าวเหนียวนี่ค่ะปลาเด ปลาดุกแดดเดียวแต่ซุ่มนี่ตีสิ อ่าแยกนะคะ แยกแพ็คใส่ถุงใส่ถุงเนาะถุงละโตนะคะ เอาไว้ให้ทอดกินเนาะ ก็สิแบ่งมาให้บักก้อยแกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็สิเอาไป กินกับพี่เพิ่นตีความแซ่บเพิ่นว่าจ้ะ อันนี้เพจอันตีตีสั่งจากเพจไอ้ ยายต้อยพาพากินพา พากินพาเบิงบ่ค่ะ นี่แล้วก็เรามี YouTube นะคะเนาะแต่ว่า เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเปลี่ยนคือบ่เฮ็ด YouTube แล้วค่ะเฮ็ดแต่เพิ่นจะเฮ็ดเพจเนาะ ก็ไปซอยอุดหนุนกันค่ะ คนไทยในต่างแดนนะคะซอยอุดหนุนกันไปเนาะ แต่ซิมเบิ่งถ้ามันแซ่บเราจะสั่งอีกค่ะ อันนี้ปลาร้า มันจะมีหลายหลายนะคะเพิ่นจะมีไส้กรอกแหนม กระดูกอ่อนหลายอย่างจ้ะผู้ใดสนใจเนาะลองสั่งมากินได้เนาะค่ะ เพิ่นมีเพิ่นมีเพิ่นคิดว่าเพิ่นเอ่อ เอ่อเฮ็ดร่วมร่วมกันกับหมู่นะคะหมู่คนไทยเนาะ แต่อยากซิมหยังที่สุดเนี่ยอยากซิมอันนี้ อยากรู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดอยากจะซิมตัวนี้จ้ะ นี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวแซ่บบ่แซ่บเป็นใดเนาะเดี๋ยวเขามามา confirm มาการันตีนะคะ เนาะ แต่ถ้ามันแซ่บก็สิได้ซอยอุดหนุนอีกรอบนึงแล้วค่ะประมาณอีกรอบนึงหลายรอบแล้วจ้ะถ้าเกิดว่า กินแล้วติดใจเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเฮาบ่ได้เฮาเฮ็ดอย่างหนึ่งเฮาเฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะนี่ เพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพพร้อมกินนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ อืมอันนี้ก็ได้ตั้งหกกระป๋องพุ่นค่ะหกกระป๋องแล้วกินลงไปกินจนลืมจ้ะ จ้ะมื้อนี้ก็ ตีก็เฮ็ดงานคนเดียวเนาะค่ะเฮ็ดคนเดียวก็ เอ่อมื้อนี้มีเปลี่ยนเปลี่ยน ผ้าปูที่นอน เปลี่ยนที่นอนนะคะ เปลี่ยนทุกอย่างในห้องนะคะ แล้วก็ ก็มีหลายห้องที่ออกไปคือกันเนาะค่ะหลายถ้าห้องออกไปนะคะคือเราต้องเคลียร์ทุกอย่างเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเอ่อใต้โต๊ะใต้เตียงทุกอย่างเคลียร์ให้มัน สะอาดพร้อมพร้อมให้คนใหม่เข้ามาอยู่น่ะค่ะเฮ็ดให้มันเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นะคะ ก็มีหลายห้องออกไปมื้อนี้ ทั้งหมดมื้อนี้เฮ็ดยี่สิบ สองห้อง บวกกับห้องอันเป็นห้องโถงห้องเล่นกีฬาห้องเอ่อ ห้องเบิ่งโทรทัศน์เขาเจ้านะคะ นั่นแหละ อันนั้นอันนั้นห้องนั้นเพิ่นให้เพิ่นตีให้ชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าตีก็เฮ็ดบ่ถึงดอก
Ikke vis meg rumpa di nå.
ก็เฮ็ดประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็แล้วเนาะค่ะเพราะมันห้องก็บ่ใหญ่เนาะค่ะ ก็ดูดฝุ่นแล้วก็ถูๆๆๆนะคะ
Hvem er det nå spiser opp fiskekaka di?
แต่มื้อนี้ก็สิหนักหนักแหน่หนัก หนักตรงที่ว่าไอ้ห้องที่เพิ่นย้ายออกไปแล้วทีนี้เอ่อเหมือนกับ มันมีซอกตรงซอกตรงหยังจั่งซี้แบบที่ของเพิ่นหลายจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วทีนี้เราทำความสะอาดไปบ่ถึงจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้มันก็สิมีแบบ จุด ที่มันเป็นเหมือนตังเมเนาะ เขาเอิ้นบ้านเราว่าหยัง เป็นจุดที่ว่ามันมันสำมันค่อนข้างจะถูออกยากจั่งซี้ค่ะ ต้องใช้แรงถูนะคะ วันนี้ก็มีหลายห้องที่แบบว่าหนักคือกันค่ะ ก็เลยช้าแหน่จ้ะมื้อนี้ที่จริงแล้วตีก็ ยี่สิบกว่าห้องนี่ตีก็เฮ็ดประมาณห้าชั่วโมง นะคะห้าชั่วห้าชั่วโมงกว่านิดๆเนาะ นะจ๊ะทำได้กะ แต่ว่าเพิ่นถ้าหัวหน้าเพิ่นเขียนให้หกชั่วโมงลงห้องแรกหกชั่วโมงสิค่ะยี่สิบห้องสิเนาะแต่ก็ว่าเฮ็ดก่อนแล้วก่อนเวลาสิค่ะเราก็สิเฮ็ดห้องอื่น เผื่อไว้นะคะมื้อถัดไปเราจะบ่ได้หนักจั่งซี้ค่ะ อืม เฮ็ดให้มันได้ครบชั่วโมงเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นลงให้เนาะ นะคะ แต่มื้อนี้ตี เพิ่นบ่ได้ลงชั่วโมงให้ตีนะคะ แต่ว่าตีก็ประเมินจากการที่เราเฮ็ดงานทุกทุก เอ่อ ทุกรอบนะคะยี่สิบกว่าห้องเนี่ยตีใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงนะคะเนาะ คือแบบว่าเปลี่ยน เปลี่ยนทุกอย่างผ้าปูที่นอนห้องนงห้องน้ำถูพื้น นะคะเสร็จสรรพเนาะยี่สิบกว่าห้องยี่สิบสี่ห้องก็ประมาณนั่นแหละค่ะห้าชั่วโมงกว่าๆนิดๆถ้าห้องใดมันบ่สกปรกที่แบบเราขัดไว้แล้วจั่งซี้ค่ะ มื้อรุ่นถัดไปเราจะคนที่เพิ่นอยู่น่ะค่ะเพิ่นเพิ่นแบบว่าบ่สกปรกจั่งซี้นะค่ะ มันก็สิง่ายนะ คือแบบว่าเราปัดปัดถูถูแล้วก็เคลียร์ของที่ว่าเป็นขยงขยะออกมาจั่งซี้ค่ะ ก็จะเฮ็ดให้เราเฮ็ดงาน เร็วขึ้นแล้วก็บางห้องที่เพิ่นเก็บ เก็บ สิ่งเก็บจากผงกับผ้าเก็บอิหยังของเพิ่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ คือแบบมันจะเฮ็ดงานสะดวกแต่บางห้องเพิ่นแบบว่า ก็บ่รู้เพิ่นฟ้าวหรือเปล่าเนาะค่ะเพิ่นก็สิแบบว่า วางวางวางเกะกะจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าตีก็สิบ่ไปแตะต้องของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นอยู่แบบใดเราสิให้เพิ่นอยู่แบบนั้น เพราะว่าเพื่อเป็นการแบบว่า เขาเรียกว่านะ กันของเพิ่นหายเนาะ นั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็ พยายามล็อกห้องนะคะ เพราะว่ามันมีห้องที่ว่าเพิ่นมีของมีค่าเนาะค่ะพาสปอร์ตหยังในกงในกาเนาะ พยายามล็อกห้องนะคะ ถ้าไปกับหัวหน้าหัวหน้าเพิ่นสิบ่ล็อกห้องเนาะเพราะเพิ่นสิเหมือนเป็นเฮ็ด คือคือเพิ่นเฮ็ดงานคนเดียวเพิ่นก็สิบ่ได้ล็อก แต่ว่าเรากันคนอื่นเข้ามาจั่งซี้นะคะ หยิบไปจั่งซี้นะคะ แล้วเพิ่นสิ ถ้าเกิดว่าของเพิ่นหายจั่งซี้มันก็สิมาโทษเราได้เนาะ นะคะก็เป็นการป้องกันไว้ ถ้าห้องใดที่ว่าคนออกไปแล้วเราแค่เคลียร์ห้องจั่งซี้ตีก็เปิดไว้ให้เรารู้ว่าอันนี้เราต้องเฮ็ด ทำความสะอาดเบิดห้องจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ นะคะมื้อนี้ก็มาเว้าคร่าวๆเนาะค่ะเอาของมาให้เบิ่งเนาะสั่งมาจ้ะก็เดี๋ยวก็สิไปรวบรวมคลิปเนาะค่ะไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิจกรรมนอกบ้านนู่นนี่นั่นมาให้พี่น้องรับชมกันเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อค่ะเจก็เฮ็ดงานนำอาจสิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่แล้วก็ เฮ็ดกิจกรรมนะคะช่วงนี้เนาะ อากาศมันหนาวเย็นไปไสก็สิลำบากหน่อยค่ะช่วงนี้ นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเว้าแล้วก็สิยาวต่อยาวไปนะคะเนาะคลิปวิดีโอนี้ตีก็จะลาพี่น้องเข้าไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ตี กับครอบครัวอยู่เสมอมานะคะเนาะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย